ที่อยู่กับอาคารที่
ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่มั่นใจ
อืม Nurse นี่ชัวร์ แสดงว่าไม่มียูนิฟอร์มไม่กี่อันนั้นตัวนี่
อยู่นู่น
ไม่สนใจเรียนเหรอเนาะ
สนใจเหรอไม่
อืม
ก็ขี้เกียจคุยอะไรเงี้ย
อืม
แนะนำแหละนั่นแนะนำได้แต่ว่าถ้าจะให้คุยตลอดเนี่ยมันไม่ใช่ทางเราอยู่แล้ว
อืม อืม แม่ไม่รู้ว่าถ้าแบบว่า ส่วนใหญ่พวกเครื่องสำอางพวกอะไรเนี่ยเนาะก็จะอยู่ที่ร้านยาเนาะ gift shop กระเป๋าความงาม ลูกว่าไหมมันเป็นคนละ business แล้วนะในอาคารเวลาเราไปรับยา
มันก็เหมือน เป็นตัวกลางเหมือนแม่ร้านเป็นตัวกลางขายได้เท่าไหร่ก็คิดเปอร์เซ็นต์ออกมาประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็จะมาฝากตั้งลงตั้งร้าน
อืม
เป็นหน้าช็อป
อืม
ที่เราขายออนไลน์ดีแล้วอยากจะมีร้านหน้าช็อปแล้วก็ไปฝากขาย ก็คิดเปอร์เซ็นต์มาของร้านว่าคิดจะให้เราเท่าไหร่จะให้ร้านเท่าไหร่
อืม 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 เหมือนที่เราจะไปเปิดบูธเนี่ยนะคะลูกเราก็ต้องจ่ายค่าที่ให้เขานะ
ใช่
25 ดอลลาร์
การทำค้าขาย แต่หน้าร้านตั้งของหน้าร้านที่แบบว่าโทษที ตั้งของหน้าร้านที่แบบว่าไม่ใช่ร้านเราก็
อืม อืม
แย่หน่อยถ้าสมมติว่าขายได้ไม่ดีตามที่ร้านเขาต้องการอะไรเงี้ยเราก็ต้อง จ่ายค่านั่นค่านี่เนี่ยจะต้องเอาของกลับคืนมาอีก
อืม นี่ดอกมุ้งดอกไม้ ดูดอกมุ้งดอกไม้สวย เลยใช่ไหม คะลุงมุก
จ้ะ
เพราะว่าเขาจะชอบทำกว้างไว้เนาะแล้วมีห้องใต้ดินด้วยใช่ไหม
ไม่มี
ห้องหลบภัยอ่ะ
ไม่มีที่นี่ไม่มี
ไม่มี อ๋อ
แต่ถ้าเป็นที่เซเว่นอะมี
เซาเฮเว่นห้องมีห้องใต้ดิน
ที่นั่นน่ะใหญ่มาก
หลบภัยค่ะใหญ่มาก
เราไม่จอดตรงนู้นตรงนี้
อยากให้พี่ไป MK ใกล้ๆ Welcome register for classes today นี่ไงว่าแล้ว ทุกคนต้องมาเริ่ม register class ใหม่แล้วใช่ไหมลูกขา ทุกคนต้องมา register class ใหม่แล้ว ถึงแล้วค่ะ โอ้ย เด็กที่นี่หน้าตาดีนะคะ <laughs> โอ้โอ้ sorry sorry เขาห้ามพูด ห้าม
ห้ามใช้
<laughs> นี่ไม่มียูนิฟอร์มกันนะคะ นี่ register แล้ว for next semester ใช่ไหม
อืม
เริ่มคลาสใหม่แล้วนะคะ ดอกไม้สวยเลย ส่งถึงที่ได้เลย หน้าตึกได้เลย ที่นี่ไม่ชอบเดินไกลนะคะ เราจอดตรงจุดโพลี พี่ MK ห่อข้าวมาทานเหมือนเดิม อุ๊ย โอวัลตินเหรอคะ
อืม
อ๋อ
มันไม่พกน้ำมา
แม่ไม่ได้พกน้ำเลย <laughs> ร่มงานคุณตาสินก็เอามาใช้ได้นะลูกนะ เป็นที่ระลึกของเรา
ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
เออ ใช่ ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ เคลียร์กระเป๋าดูให้ ของก็หายหลายอย่างนะ อือฮึ อ่ะ ก้มลงบายบายเพื่อนๆหน่อยลูก
บ๊ายบาย
See you งั้นเราก็ขอจบ